อะไรวะเนี่ย มีรังนกด้วย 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 รังนกอยู่ใกล้ๆกันนี่เลยเนี่ย
ราชนเด็ก
เนี่ย มีรังนกน้อยด้วยครับผม
ถุงใหญ่
เก็บให้หมดเลยครับผมเนี่ย โอ้โห กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้พ่อกับหนุ่มอีสานลมดีเฮ็ดกินเองอีกแล้วครับผม หนุ่มอีสานที่พามา วันนี้หนุ่มอีสานที่พามาเก็บลูก cherry ครับผมลูก cherry ที่หนุ่มอีสานปลูกไว้ครับวันนี้ครับผม วันนี้ก็หลายหลายครับวันนี้โทนโดครับผม ต้นเตี้ยๆอะไรครับผมผู้ใดไม่เคยเห็นลูก cherry ก็มาเบิ่งได้ครับเด้อ ลูก cherry ครับหนุ่มอีสานของหนุ่มอีสานครับผมวันนี้ เดี๋ยวให้เบิ่งกันเลยครับก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กดเริ่มกด subscribe ให้หนุ่มอีสานด้วยนะครับเด้อ <laughs> ว่าเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้หนุ่มอีสานครับผมขอท่านเข้าไปเบิ่งกันเลยครับลูก cherry ของหนุ่มอีสานครับผม นี่แหละครับลูก cherry ของหนุ่มอีสานครับ ดกแดงตรงอยู่ครับผม ดกครับผม นี่ครับ ดกมากๆเลยครับ ดกดี ดกมากๆเลยอ่ะ แดงแบบแจ๋เลยครับแดงลูก cherry ครับผมเนี่ย มันจะมีนั่นแหละ เฮ้ยจริงๆครับ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ครับ เยอะมากๆครับลูก cherry ครับตอนนี้สุกแดงตรงเลยครับ แดงตรงเลย แซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บ เอาถุงมาปะเอาถุงมาให้น้าไป
วิ่ง
เนี่ยครับ ดกมากๆเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้ยังทั้งหมากดิบทั้งหมากสุกเต็มอันนี้อะไรครับ อันนี้หมากดิบครับอย่าไปกินมันเด้อ นี่หมากสุกครับ มันไหลดีครับเนี่ย สุกแนวนี้พอกินเลยครับเนี่ยอย่างนี้พอกินเลยครับ เนี่ยพอกินเลยครับเนี่ย สุกมากครับผมสุกหวานมากอ่ะ รสชาติมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบสตรอเบอรี่เลยอ่ะ เนี่ยครับ เอาเงิน ตรงนี้ครับตรงนี้ เก็บถุงในถุงนะครับ เก็บได้เก็บช่วยกันเรา เก็บช่วยกันเราเก็บเป็นถุง <laughs> ดูปากนิชานะครับดูปากนิชา แดงมากอ่ะ เดี๋ยวพาเก็บนะครับเนาะ
เก่งนะ
เก็บเลยเก็บเลยเอาวางลูกสูงนะ นี่ครับ โอ้โห สุกมากเลยครับเลย นี่ ลูกเก็บต้นอ่ะ อู้ อะไรวะเนี่ย มีรังนกด้วย มีรังนกด้วยมีรังนกด้วย รังนกอยู่ใกล้ๆกันนี่เลยเนี่ย มีรังนกน้อยด้วยครับผม
ใหญ่
เก็บให้หมดเลยครับผมเนี่ย โอ้โห มีรังนกมาอยู่ตรงนี้เลยครับผมเนี่ย เต็มเลย คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับผมเดี๋ยวมาเก็บ cherry กัน โอ้ไม่ได้มาหลายวันเนี่ยเต็มเลยเนี่ย โอ้โหแดงแจ๋เลยครับแดงสุกเกือบแล้วเนี่ยมันจะร่วงแล้วเนี่ย มันจะร่วงเลย อ่ะ เต็มเลยอ่ะ ครับโอ้ เต็มเลยครับ ใครชอบกิน cherry นี่เลยครับผม cherry โอ้ย สุก อายะหล่นลงดินเต็มดินเลยครับผมเนี่ย หล่นเต็มดินเลยครับ ร่วงเต็มดินเลยอ่ะ โอ้ย แดงนี่แบบนั่นมาก นี่เลยครับ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูต่อไปบน นี่ ลูกเต็มต้นเลยครับ อันนี้มันก็ยังพวกก็เป็นอันนี้เก็บไปแล้ว2 ครั้งแล้วเนี่ยเก็บไปแล้ว2 ชุด เก็บไปแล้ว2 ชุดนั่นเลยครับ เยอะมากเลยครับ เนี่ย แดงแจ๋น่ากินมากเลย กินดิบไม่ต้องมีพริกไม่ต้องมีพริกเกลือ กินแบบไม่ต้องมีพริกเกลือเลยอ่ะเอาเนี่ยหน้าอย่างนี้สุก น่ากินมาก รสชาติมันจะคล้ายๆกับสตรอเบอรี่ครับผมว่าน่าจะคล้ายๆกันเลยนะ กินมันสตรอเบอรี่เลยรสชาติอ่ะ แต่มันไม่ถึงกับสตรอเบอรี่นะแต่มันคล้ายๆกันกับสตรอเบอรี่ เดี๋ยวให้ดูในถุงนะครับ โอ้สุกเต็มต้นเลยเยอะมาก
อะไร ยา
เก็บให้หมดเลยเก็บให้หมดเลย ก็ มาเก็บแถวบ้านนะครับผมอันนี้ก็ปลูกที่บ้านเองครับ ปลูกที่บ้านเองนะครับผม เราก็ปลูกที่บ้านเองเก็บต่อเลยครับอันนี้เก็บไปแล้ว3 ครั้งแล้วเนี่ยยังไม่หมดเลย เพราะว่าประมาณสักมันจะสุกเร็วมากอะถ้าเราไม่เก็บมันก็จะแบบ มันจะไม่ทันนกอะครับนกมันจะกินนกมันมากินมันทำรังอยู่เนี่ย เนี่ยครับ เต็มเลย เต็มเลยกินให้หมดเลย อย่ากินให้หมดเลย ดูครับดูมันจะมีนกมากินนะครับผม มันจะมีนกมากินด้วย เนี่ยครับ มันจะมีแบบว่ารอยนกพวกเราถ้าเกิดว่าเราเก็บไม่ทันมันก็จะมีนกมันกินเราต้องรีบเก็บให้ทัน นี่แหละครับผม เยอะมากๆเนี่ยครับ ถ้าใครไม่เคย กินต้องลองชิมดูนะครับอร่อยมากเลยครับผมนี่ครับมันจะแบบมีนก ตัวนกมันเป็นอาหารโปรดของนกเลยนะครับเนี่ยลูกนกมันจะชอบกินมากเลยเนี่ย ร่วงเต็มดินก็เพราะนั้นเลยครับผม ร่วงเต็มดินเลย นี่แหละครับคลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะครับผมก็ประมาณสัก20 นาทีนะครับอันนี้ก็จะเก็บประมาณนี้เลย โอ้โหเก็บให้หมดเลยนะครับเนี่ย เต็มเลยครับ ลูกแดงเต็มต้นนะครับมีต้นเดียวนี่กินได้ทั้งครอบครัวเลยครับ นี่เลยครับ ปลูกเองที่บ้านเองเลยนะครับผมเนี่ยไม่ได้ไปนั่นเลยปลูกที่บ้านเองเลย เนี่ยครับต้นที่บ้านมีต้นเดียวครับแต่กินไม่ทันครับ แต่กินไม่ทัน โอ้ดูครับดู เต็มครับเต็มเต็มเต็มเลยนี่น้องสาวคนสวย <laughs> โอ้โห นี่เลยครับ นี่เลยครับ เยอะมากมากอันนี้เราอีกประมาณสัก3 วันมันก็สุกนะครับพวกเนี้ย ประมาณสัก2 วันหรือ3 วันนะครับสุกครับสุกแน่นอนเราก็มาเก็บอีกนะครับ นี่นะครับเต็มเลยครับนี่ มันมีรังนกมาอยู่ไม่รู้ว่ามีไม่มีรู้ว่ามีลูกนกหรือเปล่านะเนี่ยดูดิ มีแบบว่า เม็ด มันอยู่ใต้นั้นน่ะเพราะว่ารังนกมันก็มาทำตรงรังตรงนี้เลยเราก็มาเก็บก่อน เราต้องเอานี่ออกก่อนนะเนี่ย เดี๋ยวเราเอาเก็บไว้ตรงนั้นแหละเอาไว้ให้นกมันลูกนกมันอยู่นะครับ ร่วงลงดินแล้ว มีต้นเล็กๆเองนะครับเนี่ยต้นเล็กๆเอง ต้นไม่ใหญ่นะครับต้น cherry เนี่ยประมาณเนี่ยอาจจะประมาณ นี่เลยครับแดงอย่างสวยงามมาก แดงเหมือนแก้มสาวเลยนะครับ อันนี้ก็จะโอ้โห เยอะมากๆ เก็บให้หมดเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้อีก3วันมันก็มาอีก3วันมันก็นั่นอีกอะ
ไปนกกินน้ำ
โอ้ยยกมันกินเยอะ นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพากินให้หมดเลย นะ อีก3วันเราก็มาเก็บอีก เต็มเลยครับเนี่ย เต็มเลยครับโอ้ได้เยอะแล้วได้เยอะแล้ว เยอะมาก โอ้จะหมดแล้ว เนี่ยเอาไว้พวกนี้อีก3วันเรามาเก็บต่ออีกนะครับ อีก3วันเราก็มาเก็บอีก เต็มมากเลยครับ เดี๋ยวยังไงก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด love กด Subscribe ให้หนุ่มอีสานด้วยนะครับเด้อ <laughs> เพื่อให้หนุ่มอีสานจะได้เฮ็ดแบบคลิปต่อไปครับผมเพราะฉะนั้นเฮาก็อย่าลืมไปกันแค่นี้กันเนาะครับเนาะเดี๋ยวอีกประมาณ 3-4 วันกลับมาเก็บต่อครับอาจ จะบ่ได้เก็บแล้วเพราะว่าหนุ่มอีสานจะกลับไปทำงานแล้วนะครับผมนี่ก็มาถ่ายคลิปให้เบิ่งครับผมเป็น การปลูกไว้ผลไม้ไว้กินนะครับเนาะนี่ก็จะมีแค่ต้นเดียวเองครับมีต้นเดียวไว้กินที่บ้านเองครับผมก็ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกท่านนะครับผมที่มีให้กันและกันนะครับผมก็ยังไงก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเจอกันใหม่ในคลิป